นี่ค่ะ อุบะของหนูนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราทำช้าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเพื่อนก็เลยเอาไปทำอุบะเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประกบ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทันออเดอร์ส่งพรุ่งนี้ วันนี้จะบอกว่า เราจะมาช่วยเพื่อนร้อยมาลัย แตะน้ำลายนิดนึง <laughs> สายตา อันนี้แค่สอดเข็มเราก็ยังเข้าไม่ได้แล้วนะคะ
นี่รูออกจะใหญ่ เธอก็เนาะ
เสียเวลาในการ อ๋อนี่นี่ไม่ได้
นี่เอามาตัด
เอง
อ่ะสอดเข้าไปนะได้แน่นอน
ลองใหม่ อันนี้ครั้งแรก
แม่นางเนี่ย ทำงานแบบ ทำไมแม่นาง เธอเพื่อนฉันน่ะสอดเข็มไม่ได้เธอ เพื่อนฉันสอดเข็มไม่ได้ดูฉันเด้อเธอดูฉันเนี่ยนี่
เอ้า สายตา สายตาไปแล้ว
จะจะขอดก้นให้เธอ
อ่ะ ขอดก้น
หนึ่ง เอาไป
อ่ะ วันนี้จะมาร้อยอุบะนะคะ
ดอก
เรามีออเดอร์ สิบเจ็ดพวงนะคะ เราจะทำทันไหมไม่รู้ เราใส่ดาวเรืองอันแรกไปก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้มือใหม่นะคะ ร้อยไม่สวย ก็ไม่ให้บอกใคร
ฉันจะบอกว่าเพื่อนหนูช่วยร้อยอุบะค่ะ ส่งของ
ลูกค้า ใครที่เป็นลูกค้าวันสงกรานต์ก็ต้องรับนะคะ เพราะรับออเดอร์มาแล้ว เราจะใส่อุบะดอกรัก อันนี้จะเป็นดอกรักดอกจริง สี่อัน วันนี้จะร้อยแต่อุบะก่อนนะคะ สิบเจ็ดพวง สี่อันแล้ว แล้วเราก็จะมาเสียบใส่อุบะ ตรงนี้ไป จะให้เป็นอุบะสามขา แล้วหนูก็ทำได้แล้ว อุบะพวงที่สอง สวยไหมคะอันนี้พอได้ไหมจ๊ะ
จะทรงสวยแล้ว
พอช่วยเพื่อนได้ไหม
จ้าพอได้พอได้สวยอ้ยู่
พอได พอได้อันนี้ฝีมือ ไม่ค่อยสวยหรอก แต่ออเดอร์ก็ต้องรับ
อืม
สามอันแล้วนะคะ อุบะ เราได้สองแล้ว เหลืออีกสิบห้าออเดอร์ เดี๋ยวเราก็จะทำใหม่ อีก นี่ค่ะ เราก็จะคด คดไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ให้มัดแต่ให้อยู่ๆก่อนแบบนี้ สองครั้งก็ช่าง แล้วเราก็ใส่ดาวเรืองใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่ดอกรัก อีกสี่อัน อันนี้ดอกรักเราก็จะไปเก็บมา
ทำงานไม่ตรงสเปคฉัน
ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ร้อยอุบะได้ เจ็ดพวง เจ็ดอุบะแค่นั้นเอง
ได้สิบพวงนะ
เหลืออีกสิบนะคะ ออเดอร์ของเรา ตาลายมากก็ตรงสอดเข็มนี่แหละค่ะ
มาฉันสอดให้มา
สอดได้แล้วค่ะ เหลืออันนี้ อันนี้จะมี ออเดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไว้คล้องคอนะคะ ในวันพรุ่งนี้กัน วันนี้
จากคุณเท้า
วันนี้เรามีคุณเท้า
มาจากพระราชวัง
มาจากพระราชวังเลยนะคะมาช่วย
งั้นพวกเธอร้อยไปฉันไปเอาอันนี้มามัดที่นี่ดีกว่า
ได้ ไม่ปล่อย
จะได้ไม่เสียเวลาฉัน
เธอไปเอาที่ไหน
ปล่อย ปล่อยให้เราทำเอง
ระวังลูก
อันนี้นะคะ
รถเธอเอารถมาแล้วบอก
ฉันถอยรถมาแล้ว
ได้ค่ะ
เอาแล้วเธอมายังไงแล้วทำไมเธอขี่รถฉันมาได้
เอ้าฉันก็จอดรถเธอไว้หน้าตึกเสร็จแล้วฉันฉันเอากุญแจให้เธอหรือยัง
รีบ รีบไปเอาคืนสิคะ เราได้คุณเท้าแม่นม มาจากในวังเลยนะคะ มาช่วยเราในการฝึก เออ ช่วยเราเราก็ตัดออกเหลืออุบะนะคะ อีกจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อีกประมาณสองชั่วโมงเราก็จะร้อยอุบะเสร็จ นี่ค่ะ
กินไปในพระงานด้วยเด้อ
เพิ่มพลังงาน
เพิ่มพลังงาน
ฉันใช้แรงงานเพื่อน
ไม่ เราจะเอาโอจากเพื่อน
ฉันก็ ให้ค่าแรงเธอเป็นดอกไม้ไง
ค่าแรง เราได้ค่าแรงเป็นดอกไม้ เราจะไปเล่นสงกรานต์กัน
ไหนมีคัตเตอร์
อันนี้ร้อยมาลัยจนตาลายนะคะ
เธอตาลายแล้วเหรอ
<laughs> ฉันก็ว่า เอ๊ะ มันเริ่มง่วงยังไงไม่รู้ สี่อันแล้วนะคะ
ฉัน
นี่ จากนั้นเราก็เอามา ใส่ตรงโฟมตรงนี้ แล้วก็เสียบนะคะ สามอันได้แล้ว แล้วเราก็มา อุบะ
ฉันต้องไปหิ้วน้ำแข็งมาใส่อีกแน่ๆเลย ไม่งั้นมันไม่รอดแน่เลย
ก็เธออ้อมมาข้างหลังเรา นี่นะคะ
โอ้รอดอยู่ เนี่ยฉันจะมัดให้เธอดู
เสร็จแล้วค่ะอุบะของเรา
ไม่ฉันทำ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะร้อยอุบะไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราเราจะมาประกบก่อนนะคะเพราะว่าร้อยมาแล้วส่วนหนูเดี๋ยวหนูร้อยให้ดูตอนหลังนะคะอันนี้เพื่อนจะประกบอุบะที่เรา ทำตะกี้ ดูเพื่อนมัดไปก่อนนะคะ อันนี้เพื่อนจะชำนาญ มากๆนะคะ
มาก
ชำนาญจริงๆแล้วเราก็ได้
มากไหมไม่รู้
ชำนาญมากแหละนี่เราก็ได้แล้วนะคะพวงดอกไม้ ไหว้สงกรานต์ไหว้เหรอคะไหว้
ทำไมเธอไม่เสียบเข้าที่โฟม
ฉันลืมฉันขอโทษ
นิพานุชมัน
นี่ค่ะ อุบะของหนูนะคะแต่เนื่องจากว่าเราทำช้าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเพื่อนก็เลยเอาไปทำอุบะเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ประกบ มาเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทันออเดอร์ส่งพรุ่งนี้นะคะเอาไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะวันสงกรานต์กันนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนทำอุบะก่อนนะคะ